เอาชุดไปค่ะชุดหน่อย วันนี้ดีใจไหมคะแฟนๆมาเยอะดีใจไหมคะ ดีใจมากๆใช่ไหมดีใจมากๆเนาะ ปีน้องเคยกี่ขวบแล้วคะ สามขวบ สามขวบอยากขอพรอะไรกับแฟนๆไหมหรืออยากอวยพร
ขอให้มีความสุข
ให้มีความรักน้องเนยมากๆอ่า แล้วอะไรอีกคะแล้วอะไรอีก
กินเยอะ
กินเยอะๆใครกินเยอะๆอ๋อน้องน้องเนยกินเยอะ แล้วอะไรอีกคะ อ่าแล้ว คนอ้วนเหรอจะอ้วนเหรอ ร่างกายแข็งแรงไหมแข็งแรงไหมแข็งแรงแล้วอะไรอีกคะอะไรอีกคะ โอ้ยมีเงินเยอะๆรวยนะรวย
ๆไปโรงเรียนค่ะลูก
สามขวบเรายังไปโรงเรียนไหมคะไม่ไปแล้วจบการศึกษาแล้วไม่ไปมา
ไป
ไปมา
เรียนเก่งแล้วไม่ต้องมา
วันนี้วันนี้มีโชว์พิเศษให้แฟนๆไหมคะ ไม่ยังไม่บอกความลับความลับนะ เราจะเปลี่ยนชุดอีกไหมวันนี้จะเปลี่ยนชุดอีกไหม อ่าเปลี่ยนกัน แฟนๆรอชุดพิเศษนะแฟนๆรอชุดพิเศษนะ โอเค น้องน้องพี่วันนี้เห็นแฟนๆซื้อของขวัญมาฝากเต็มๆเลยน้องเนยดีใจไหมแฟนๆมารอตั้งแต่เช้าเลยดีใจมากๆแล้ววันนี้นอกจากจะมีโชว์พิเศษแล้วจะมีอะไรพิเศษอีกไหมคะ ไม่บอกเหรอไม่บอกเหรอ
มีเค้กไหมมีเค้กไหม
มี ก็ไม่บอกเลย
หมดแล้ว
แล้วก็มีแฟนๆเขาอยากรู้ว่าจะมี fan meeting อีกไหมคะ จะมี fan meeting ความลับไม่ปฏิเสธนะไม่ปฏิเสธ
เคยได้เค้กกี่ก้อนนะลูก ได้เค้กเยอะไหมคะ
ได้เค้กหลายรอบ
วันนี้เลยไปทำบุญหรือยังลูก ทำบุญหรือยัง แล้ว
เมื่อเช้าตื่นกี่โมงเมื่อเช้าตื่นกี่โมง
น้องเนยน้องเนย ตีสาม
ตีสาม แปดโมง อ๋อแปดโมงเช้าโอ้ยตื่นแต่เช้าเลยได้ทำบุญยังทำแล้วไหว้พระ ขอพรนะขอพร วันนี้แม่แม่ก็มาให้พรเต็มเลยนะคะ วันนี้มีหนุ่มหล่อมาหาไหม หนุ่มหล่อ รอต้อนรับหนุ่มหล่อนะรอต้อนรับหนุ่มหล่อนะเออ
เซลชัดๆ เซล วันนี้อยากเลย
เต้นเพลงไหน
ลูก
วันนี้วันนี้อยากเต้นเพลงไหนมากที่สุด
สวยมาก
เอลเอ็กนะลูก
จบจบงานเลี้ยงก็จะมีจบงานเลี้ยงจะมี after party ไหมคะจะมี dance ไหมมี dance ไหม มีนะต้องมีนะต้องมีนะ เราเก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณแฟนๆหน่อยขอบคุณแฟนๆ
นี่เลยนะคะวันนี้ของขวัญให้กับเจ้าของวันเกิดคน ช่วยกันร้องค่ะร้องดังๆ Happy birthday to you ให้เนยรู้ว่าพวกเรารักหนูมากกว่าที่หนูรักพวกเราพันเท่าเลยลูก
Keep your lullabies, cross times I've been the one to ride. Vroom vroom, I see you later, bye. I keep it a hundred, we one in a million, a billion, a kidding, a selling, it's limitless. Stars in the sky, we're infinite. Envision it just how I pictured it.
เสียงปรบมือให้น้องเนยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้นะคะ การเติมพลังฮิวใจจากสาวน้อยคนสวยที่ทุ่มเต็มที่สุดในปัตตภีของเรากันอีกแน่นอน